สวัสดีครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปครับ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะครับ ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2558 ในส่วนของ SET 50 ฟิวเจอร์นะครับ ก็ยังคงเป็นลักษณะ sideway นะครับ กลยุทธ์เราแนะนำในลักษณะว่าสถานะในตัว S50 H16 ยังไม่เปิด ยังไม่ได้เปิดนะครับ วันนี้ขึ้นขายลงซื้อนะครับ ในกรอบนะครับ 788 ถึง 799 นะครับ เป้าทำกำไร 7 จุดนะครับ ตัดทำกำไรนะครับ จากจุดเปิด 3 จุดนะครับ ปัจจัยรอบข้างนะครับ ดาวโจนส์พุ่งขึ้น 1% นะครับ หลังจากดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเพิ่มขึ้นเกินคาด ช่วยหนุน sentiment ของตลาดภูมิภาคในช่วงก่อนที่จะหมดสิ้นปีนี้นะครับ ราคาน้ำมันตลาดโลกฟื้นตัวนะครับ จากการคาดการณ์ภาวะอากาศหนาวในสหรัฐและยุโรป แต่ยังมีความผันผวนสูงจากภาวะอุปทานที่ล้นนะครับ ต่างชาติกลับมาซื้อในตลาดหุ้น 3,600 ล้านเป็นสัญญาณดีขึ้น แต่ยังไม่หวังว่าจะเป็นการซื้อต่อเนื่องนะครับ มอง S50 H16 แกว่งตัว sideway นะครับ อยู่ในกรอบ 788 ถึง 800 สำหรับในตัวฟิวเจอร์รายตัวนะครับ ก็แนะนำในตัว Advanced Future นะครับ ก็ยังลุ้นการฟื้นตัวนะครับ แนะนำในกลยุทธ์ long Advanced H16 ถ้ายังไม่ได้เข้านะครับ ก็จะรอเข้าอีกทีที่ 152 บาท เป้าหมายการทำกำไร 160 บาท ตัดขาดทุนเมื่อหลุด 149 บาทนะครับ สัญญาณทางเทคนิคนะครับ ก็แกว่งตัวออกด้านข้างเครื่องมือ Stochastic นะครับ อยู่ในเขต Oversold ลุ้น rebound ได้ ตราบใดที่ยังไม่ต่ำกว่า 147.20 ปัจจัยพื้นฐานก็ดูแล้วยังตอบรับประเด็นที่บริษัทไม่ชนะประมูลนะครับ ซึ่งจะกระทบต่อคลื่น 2G มากไปพอสมควรนะครับ แต่การวางแผนธุรกิจที่ชัดเจนใช้กลยุทธ์การสนับสนุนค่าเครื่อง เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้ามาใช้ 3G 4G มากขึ้นรวมถึงการเข้าไปเป็นพันธมิตรกับ TOT ในส่วนของคลื่น 2001 ขนาด 15 เมกะเฮิรตซ์และเสาสัญญาณที่เกิดขึ้นในช่วง Q1 ปี 59 นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 155.70 158.70 163 แนวรับอยู่ที่ 152 150 147.20 สำหรับวันนี้ในส่วนอนุพันธ์มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนในวันนี้ครับ สวัสดีครับ